ว้าว สวัสดีค่ะ อยู่กับเอวานะคะ วันนี้เอวาพามา flip ค่ะ ดู flip นะคะ นี่มีบาร์อยู่อันนึง ปึ้ง โอเค นี่คือเกิดจากการ practice นะ
ไม่ทำเฟียบ
flip ค่ะ ไปค่ะ Ian, she would like to show you something.
ไอชู
อันเล็กก็ทำได้นะคะ อ้าว หัวค่ะ หัว <laughs> เอาใหม่นะคะ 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 Let's try again. อันนั้นคือที่เอวาเตะอยู่คือ wood chip นะคะ one two three ว้าว ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ Oh, again please. ว้าว
ได้แล้ว
โอเค see one two three คือเขาจะทำแบบมีมือ แล้วก็ไม่มีมือด้วยเหรอ อ๋อ อันใหญ่ด้วย ว้าว อันใหญ่ก็ได้นะคะ อันเล็กก็ได้ไหมอันเล็กก็ได้เหรอ อันเล็กได้คะ โอ้ อันเล็กนี่คือ wood chip เต็มหัวครับ โอเคโอ้เออเออเออเอวาชอบไหมคะทำ flip
อ่าฮะ
โอเค ไหนทำ cartwheel ได้ปะไป ไปทำ cartwheel three two one อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะสอนพี่เอ๋ยทำ cartwheel นะคะ
ไม่อ่านคุณเมื่อกี้
ใช่
ไม่อยาก
ไม่อยาก โอเค
เยอะดู
พี่เอ๋ยดูนะคะทำ cartwheel แบบนี้หนึ่งสอง hand hand foot foot อ่ะ hand hand foot foot โอเค again นะคะพี่เอ๋ย hand hand foot foot อ่าเดี๋ยวทำเร็วหน่อยมันก็จะไปนะคะ ขออีกทีแบบยืนให้ได้เลยนะ hand hand foot foot ว้าว ยืนได้แล้วค่ะ practice ไปนะคะ เนี่ย เอวาคือไปเรียนจิมอะแม่ขวัญขอแค่อย่างเดียวสองอย่างสองอย่างคือทำ flip ได้ ซึ่งเขาก็ทำได้แล้วใช่ปะแล้วก็เนี่ยแหละ cartwheel ซึ่งเขากำลังฝึกฝนอยู่นะคะ บ้านเราอาจจะเรียนกีฬาหลายอย่างนิดนึงนะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันได้เพื่อนด้วยนะคะ กีฬาแล้วก็
ในห้องยิมแบบเด็กสองมัน
อืม คือไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไร คือมันเหมือนไปเล่นมากกว่านะคะ แล้วเราก็ไม่ได้จริงจัง ที่นี่คือถ้าถ้าไปเรียนอ่ะเขาไม่ได้จริงจังนะ ก็คือไปเรียนให้แบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครจริงจังก็อาจจะต้องไปต่อยอดที่พวก private เป็นแบบมีโค้ชอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นนะคะ จากเล่น park แล้วนะคะ เราก็พาเอวามาที่นี่ค่ะ มาเล่นสเกตค่ะ เป็น community center ค่ะ Don Montgomery Community Recreation นะคะ ที่เรามากันก็จะห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ ว่าเราก็รู้สึกว่า เออเนี่ยแหละคือ คือเขามีเปิดที่นี่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คือสเกตเนี่ยเขาจะไม่เปิดช่วงอื่นๆเลยนอกจาก winter คือเขาจะกีฬาเขาจะเป็นตามฤดูมากๆ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากฝึกฝนต่อเนื่องเนาะเราก็เลยมาอันนี้ค่ะ ว่าเอวาก็ยังฝึกอยู่นะ คนอื่นคือเขาแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ซึ่งก็โอเคนะคะ ที่เราไปเรียนกันวันจันทร์นะคะ เพราะว่าเป็น community center ชื่อว่า Centennial Recreation Center นะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ห่างจากบ้านประมาณ สิบห้า นาที ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะ ถ้าขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือมีสเกตด้วย เราก็เลยไป อีกอย่างหนึ่งเป็น Free Community Center หมายความว่าทุกอย่างที่ run โปรแกรมที่เนี่ยก็คือฟรีหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยพาลูกไปจอยที่นี่ค่ะ โตรอนโตนะคะ คือใครย้ายมาอยู่ที่โตรอนโตเนี่ย ก็เราก็จะต้องรู้จักเว็บนี้ค่ะ ที่ชื่อว่า Efun Toronto ถ้าใครเห็นตรงนี้นะ ชื่อเข้าไปตรงนี้เลยนะ Efun Toronto ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากโปรแกรม เดี๋ยวพาไปดูโตรอนโตค่ะ เขาจะมีเว็บนี้นั่นเองนะคะ คือสามารถหาแคมป์ได้นะคะ แคมป์ก็มีหลายแบบอีก อย่างอย่างสมมติใครแบบตอนซัมเมอร์เนี้ยอยากไปโตรอนโต History Museum เขาก็มีแคมป์ที่ที่อยู่ที่นี่ด้วย ก็ลองหาที่ที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ก็แล้วก็ใกล้ของตัวเอง แล้วก็ที่ชอบอย่างเงี้ยเนี้ยแบบ Camp to Explore อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่เด็กๆโรงเรียนปิดซัมเมอร์ทำอะไรก็เนี่ยมาแคมป์อันนี้นะคะ ส่วนที่แม่ขวัญบอกว่าเนี่ยเรามาดูสเก็ตเราไปดูสเก็ตตรงนี้นะคะ แล้วก็แม่ขวัญลงชา adult ส่วนเอวาลง child ก็เป็น learn to skate one นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่ามีอันไหนเปิดบ้างนะคะ ก็เนี่ยอย่างอันเนี้ย skate learn to skate one ยังมีที่ว่างเหลืออีกตั้ง แปด ที่นะ ก็เราก็สามารถเลือกเข้าไปได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าการ register อ่ะมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง ถ้าเป็น free center ใครก็อยากเรียนเนาะมันก็เลยจะยากกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ยากเกินไป เราก็ต้องใช้ดวงนะ ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้หลายที่มากๆนะคะ ที่แบบเรียนโยคะก็ฟรีเนาะ เออ คือถ้ามาใน community center อย่างที่แม่ขวัญบอกไป สอง อันเนี้ย Don Montgomery เนี่ย แล้วก็ Centennial เนี่ย อันเนี้ยฟรี Oriole ก็ฟรีเป็น free center เลยนะคะ เข้ามาก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ โอ้ที่นี่เขามี service ที่ดี แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว community center ที่ไปเนี่ย ก็จะจ่ายตังค์นะ ก็จะต้องเข้าไปดูว่าอันไหนเป็น Free community ค่ะ center ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รอเอวาเรียนสเก็ตอยู่นะคะ และเนี่ยแหละคือ community center ของที่นี่นะคะ เอวาก็จะมีคลาสเขาก็จะ instructor เขาก็จะให้ฝึกถอยหลัง ฝึกเดินหน้านะคะ แล้วก็มี challenge ต่างๆ เพื่อฝึกสเก็ตของเรา จริงๆ แล้วแม่ขวัญไม่ตั้งใจหรอกจะให้เขาแบบเรียนแบบเก่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ ขอแค่เขามีกีฬาติดตัว แล้ววันไหนที่เราเบื่อเบื่อเราก็หากีฬาเล่นแบบเนี้ยเท่านี้
เปิดประตู
นี่แหละที่เรามากัน
รีบเปิดเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงหกโมงครึ่งค่ะ ก็ยังสว่างอยู่เลยอะเดี๋ยวว่าจะไปไหนดีอะ
โจนี่
จะไป Shawnee Park ต่อ ไปค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ Flip อีกแล้วค่ะ มันก็ดูไม่ยากไม่ไม่ง่ายสำหรับเด็กนะคะ ว้าว ดูสิครั้งที่สองจะสามารถทำได้ไหม ทำได้ไหมวะ โอ้ทำเก่งขึ้นนะคะ ฟรึบเลยค่ะ ไปแล้วนะคะปึ๊บ one two three
เจียน
ว่าเรียกเพื่อนแล้วนะคะ
Mom.
ดูสิ นี่คือวิธีการที่เอวา จะขึ้นไปดู monkey bar นะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ จริงเขาพยายามหลายรอบมากเลยค่ะ นี่คือสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ให้ทำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็โอ้ทำได้จริงๆ
อ่าโอเค
เป็นยังไงบ้างคะ กูเหรอคะ ว้า ตายไปเลยค่ะ
พี่เอิญอันนี้อร่อยมากแล้วอันนี้เลยคือ Family Size
อันนี้มันชื่อว่า
Nesquik
Nesquik
ไม่ใช่ Net
มัน Netflix หรือเปล่าเอวา Netflix อะที่ดูหนังอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Nesquik
โอเค
Nesquik
แล้วเนี่ยเหรอ Nesquik
ใส่นม
แม่ขวัญรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือน Coco Crunch ที่ไทยอะพอใส่นมเข้าไปปุ๊บมันจะเป็น
โกโก้ครันคืออะไร
chocolate milk Coco Crunch แต่ว่าของ Coco Crunch อะมันจะเป็นคล้ายๆแบบครึ่งวงกลม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นกลมๆ อร่อยใช่ไหมคะ
มาก
มากค่ะ โอ้โห ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบห้านะคะ เอวากำลังจะนอนแล้วค่ะ โอ้ย หน้าตาดูง่วงมากนะคะ โอเคค่ะ ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากอะไรคะ กดไลค์ กด subscribe ให้เอวาด้วยนะคะ บายค่ะ เตียงของเอวานะคะ ขอเปิดดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นยังไงจ๊ะเอ
นอนทับเป็นเหมือนเดิม
ต้องติดเหมือนเดิมด้วยค่ะ โอเคค่ะ ปิดค่ะ